สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าที่บอกต่อๆกันมา ท่านจะเชื่อหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หมอบีเผยคำทำนาย100 ปีโรคระบาดเกิดขึ้นจริง ชี้พีคสุด 22 สิงหาคมนี้ พร้อมบอกจุดสิ้นสุด กลายเป็นที่สนใจอีกครั้งกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่หมอบีฑูตสื่อวิญญาณนำมาเล่าสู่กันฟัง โดยในครั้งนี้เป็นเรื่องราวของตำนานคำทำนายของผีในวังแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่ระบุไว้ว่าในอีก 100 ปีข้างหน้านับจากอดีตจะเกิดโรคระบาดรุนแรงขึ้น ซึ่งตรงกับเดือนเมษายน ปี 2563 ที่ผ่านมาที่โควิด-19 เริ่มระบาดในประเทศไทยแบบพอดิบพอดี นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าโรคระบาดนั้นจะระบาดรุนแรงสู่จุดสูงสุดในวันที่ 22 สิงหาคม ก่อนจะสิ้นสุดลงในช่วงเดือนเมษายน 2565 โดยหมอบีระบุว่าผมก็รับฟังมาแต่มันดันมาเชื่อมโยงกับช่วงโควิดตอนนี้ อาจจะออกชื่อเป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูก็น่าจะเจอกัน เป็นเรื่องของพระตำหนักหนึ่งอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ เป็นวังของพระองค์หนึ่ง แต่ถ้านับเวลาความประหลาดมันอยู่ที่เวลานี่แหละ ซึ่งพระตำหนักนี้ถูกย้ายออกมาจากในวังหลวง และออกมาตั้งในอีกสถานที่หนึ่ง เพื่อให้ท่านผู้หนึ่งมาประทับ และวางแผนจะสร้างพระราชวังขึ้นมาอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งขออนุญาตใช้คำสามัญชน คือพระองค์จะใช้ในการตัดผม อาบน้ำ ล้างตัว และพระตำหนักนี้อยู่ริมน้ำ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับ และก็เป็นเรื่องราวของผีท่านหนึ่งที่จะดูแลรักษาพระองค์ท่านตลอดไป มันก็มีเรื่องราวแปลกๆ ตามเรื่องเล่านะ เพราะจริงเท็จเราอ้างอิงอะไรไม่ได้เลย ซึ่งการย้ายมาสร้างตำหนักนี้ เวลามันประมาณเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน 2463 ซึ่งมันตรงกับช่วงเวลาที่โควิด-19 แพร่อย่างเป็นทางการในปี 2563 ตามตำนานที่ได้ยินมา คือผีท่านนั้นที่ดูแลพระองค์อยู่ ให้เล่าให้ฟังว่าอีก100 ปีข้างหน้า 2563 ในช่วงเวลาเดียวกัน จะเกิดเรื่องโรคระบาดรุนแรง รักษายาก ฆ่าชีวิตคนไปมากมาย และจะไปพีคที่สุดคือ สูงที่สุดคือ 22 สิงหาคม 2564 เขาว่าอย่างนั้น เพราะตามบันทึกวันที่พระองค์เสด็จมาประทับคือในวันที่ 22 สิงหาคม 2463 ก็ 100 ปีบวกไปอีก 1 ปี ก็จะพีคที่สุดในประเทศไทย ตามที่เขาว่าแบบนั้นนะ พีคทุกอย่าง มันต้องใช้เวลาไปอีกระดับหนึ่ง และจะดีขึ้นในช่วงเดือนเมษายน 2565 มันแปลกดีที่ผีตนนี้มาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และได้สั่งให้เทวดาตนหนึ่งคุ้มครองประเทศ หลังจากผีตนนี้จะไม่อยู่แล้ว พอครบ 100 ปี ก็ให้เทวดาตนนี้มาช่วยปัดเป่า ตามตำนานที่เขาว่าแบบนั้นนะครับ เพียงอีกประมาณเดือนหนึ่ง เทวดาตนนี้จะมา และพำนักอยู่ที่พระตำหนักนี้ และจากนั้นค่อยๆดีขึ้น ซึ่งเขาบอกด้วยนะว่าวันที่ 8 เมษายน 2565 ซึ่งจะเชื่อได้น้อยแค่ไหน อันนี้ผมไม่ confirm เพราะเทวดาจริงๆ อาจจะหมายถึงวัคซีนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ในบันทึกบอกไว้แค่นี้ เพราะผีท่านนี้ก็ได้แสดงตามพระองค์ท่านไป แต่ส่วนของบันทึกผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบันทึกเอาไว้ ซึ่งเชื่อได้ขนาดไหนก็ไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่ผ่านตาเรามา เราก็เก็บมาเล่าให้ฟัง หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปแล้วนั้น หลายคนต่างไปค้นหาข้อมูล และระบุว่าตำหนักดังกล่าวอาจจะเป็นพระตำหนักเมขลารุจีของรัชกาลที่ 6 และผีตนนั้นอาจจะเป็นท้าวหิรัญพนาสูร ซึ่งเป็นเทพารักษ์ประจำรัชกาลที่ 6 ซึ่งศาลของท่านตั้งอยู่ที่พระราชวังพญาไทส่วนวันที่ 22 สิงหาคม 2564 นั้นก็ตรงกับวันศาสตร์จีนพอดี ซึ่งตามความเชื่อวันนี้จะเป็นวันไหว้ผี ประตูนรกจะเปิด สำหรับท้าวหิรัญพนาสูรหรือท้าวหิรัญฮู เป็นเทพที่ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิประพฤติในทางที่ดีงาม คอยติดตามป้องกันภยันตราย ไม่ให้มากล้ำกลายรัชกาลที่ 6 และข้าราชบริพารที่อารักขา มีผู้เคยเห็นร่างท่านเป็นยักษ์ดุร้าย น่าเกรงขาม แต่ในยามปกติเล่ากันว่า ท่านท้าวหิรัญฮู นั้นเป็นเทพที่มีรูปงามเลยทีเดียว รัชกาลที่ 6 เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง ที่ทรงสื่อกับบรรดาโอปาติกะหรือวิญญาณได้บ่อยครั้ง พระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นผู้ที่ตายแล้วมาหา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา จึงดูคล้ายกับว่าพระองค์ทรงมีสัมผัสที่ 6 ในทางเร้นลับไม่น้อย ในเรื่องของท้าวหิรัญพนาสูรเทพผู้อารักขารัชกาลที่ 6 เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยรศ.
126 ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสเมืองลพบุรี เมื่อครั้งที่ยังไม่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ในคืนวันเสด็จประพาสคืนหนึ่ง มีผู้ตามเสด็จท่านหนึ่งได้มีนิมิตฝันประหลาด เห็นชายหุ่นล่ำสัน ใหญ่โตมาหาบอกชื่อว่าหิรัญ เป็นอสูรชาวป่า ที่มานี่จะมาบอกว่า ต่อแต่นี้เขาจะคอยตามเสด็จล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ไม่ว่าจะประทับอยู่ที่ใด เขาจะคอยดูแลและระวังภัยไม่ให้เกิดขึ้นกับพระองค์ท่านได้ เมื่อรัชกาลที่ 6 ทรงทราบเหตุการณ์ในฝันจึงทรงมีพระราชดำรัสให้จุดธูปเทียนจัดเตรียมอาหารเส้นสังเวยท้าวหิรัญฮูในป่าเมืองลพบุรีนั้นทันที และทุกครั้งไม่ว่าจะเสด็จไปแห่งหนใด ในเวลาค่ำถึงยามเสวย พระองค์จะมีพระราชดำรัสให้จัดอาหารเส้นสังเวยท้าวหิรัญฮูทุกครั้งไป และเมื่อรัชกาลที่ 6 เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ก็ยังทรงระลึกถึงท้าวหิรัญฮูอยู่เสมอ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ช่างหลวงมาหล่อรูปท้าวหิรัญฮูด้วยทองสำริด จากนั้นก็โปรดเกล้าให้ข้าราชบริพาร จัดเครื่องเซ่นสังเวยและเชิญท้าวหิรัญฮูเข้าสถิตในรูปหล่อนั้น พระราชนามให้ว่าท้าวหิรัญพนาสูรแต่งองค์ทรงเครื่องสวมชฎาแบบโบราณมีไม้เท้าเป็นเครื่องประดับยศ มหาดเล็กคนสนิทของรัชกาลที่ 6 ผู้หนึ่ง คือจมื่นเทพดรุณธร ท่านผู้นี้ได้เล่าให้ข้าราชบริพารฟังต่อๆกันมาว่า ในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงเรียกท้าวหิรัญพนาสูรว่าตาหิรัญฮู ซึ่งคนในวังสมัยรัชกาลที่ 6 จะรู้ถึงกิตติศัพท์ของตาหิรัญฮูดีว่าสำแดงเดชและอภินิหารอย่างไรบ้าง จึงเล่ากันปากต่อปากเรื่อยมา อย่างเรื่องแรกเกิดขึ้นเมื่อรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างรูปท้าวหิรัญพนาสูร โดยให้พระยาอาทรธรศิลป์หม่อมหลวงช่วงกุญชรเป็นผู้ดำเนินการ โดยมีมิสเตอร์แกลเลตตี้นายช่างชาวอิตาเลียนที่มาทำงานในกรมศิลปากรเป็นผู้หล่อ เมื่อหล่อเสร็จก็จะยกขึ้นตั้งบนฐานในพระราชวังพญาไทมิสเตอร์แกลเลตตี้ก็เอาเชือกผูกคอท้าวหิรัญฮูชักรอกขึ้นไป เสร็จแล้วมิสเตอร์แกลเลตตี้ก็ป่วยกระทันหันทำงานไม่ได้เพราะคอเคล็ดโดยไม่รู้สาเหตุ พอพญาอาทรไปเยี่ยม ท่านพอจะรู้สาเหตุ จึงบอกว่าคงเป็นเพราะเอาเชือกไปผูกคอรูปหล่อท้าวหิรัญฮูให้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาเสีย เมื่อนายช่างชาวอิตาเลียนทำตาม คอที่เคล็ดจึงกลับมาเป็นปกติอย่างน่าอัศจรรย์